เศียรพระพุทธรูปที่โอบล้อมด้วยรากต้นโพให้เห็นแต่บริเวณพระพักตร์ ใครมาที่นี่ต้องมาถ่ายรูปไม่งั้นถือว่ามาไม่ถึง วัดมหาธาตุจังหวัดอยุธยา เป็นปูชนียสถาน วัดแห่งนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นสุดยอดแห่งการท่องเที่ยว เป็นวัดที่เก่าแก่ มีประวัติมายาวนาน วัดมหาธาตุจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นหนึ่งในวัดในเขตอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าวาสุกี อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดที่ต้องไปสักครั้งหนึ่งในชีวิต เป็นที่สักการะกราบไหว้เคารพของคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยามายาวนาน